สวัสดีครับนักเรียนนะครับ พบกับครูเติ้ลในรายวิชาสุขศึกษานะครับ ชั้นประถมศึกษาชั้นปีที่หนึ่ง วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องของจุดเด่นและจุดด้อยนะครับ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วไปรับฟังกันเลย จุดเด่นและจุดด้อยนะครับ หมายถึงอะไรนะครับ ในแต่ละคนเรานะครับมีลักษณะรูปร่างนะครับ หน้าตา พฤติกรรมที่แตกต่างกันออกไปนะครับ เช่นบางคนนะครับมีรูปร่างที่อ้วน บางคนมีรูปร่างที่ผอมนะครับ บางคนมีนิสัยที่ใจดี บางคนมีนิสัยที่ใจร้ายนะครับ ครูเติ้ลนะครับมีตัวอย่างให้นักเรียนดูนะครับ อ่านะครับ อันนี้คือใจแอนนั่นเองนะครับ ในเรื่องของโดเรมอนนะครับ ใจแอนนั้นมีลักษณะอย่างไรนะครับ รูปร่างอ้วนนะครับ มีนิสัยที่ทำไมโกรธง่ายนะครับ ชอบร้องเพลง ชอบเล่นกีฬานะครับ มีอีกตัวอย่างหนึ่งครับ อ่า ชิซึกะนะครับ ชิซึกะมีรูปร่างที่สมส่วนนะครับ หน้าตาน่ารัก ขยันนะครับ และกล้าแสดงออกนะครับ ความแตกต่างเนี่ยของแต่ละคนนะครับทำให้เรามีทั้งจุดเด่นและจุดด้อยนะครับ จากการที่นักเรียนนะครับสำรวจตัวเราเองทำให้เรารู้และจุดเด่น จุดด้อยของตัวเรา เรานะครับควรพัฒนาจุดเด่นของเราเนี่ยให้ดียิ่งขึ้นนะครับ และปรับปรุงแก้ไขจุดด้อยที่เรามีนะครับ จุดเด่นคืออะไรนะครับ จุดเด่นคือลักษณะที่ดีของแต่ละคนนะครับ เป็นสิ่งที่เราชื่นชอบมากเลยนะครับ และภาคภูมิใจ มีอะไรบ้างนะครับ มีตัวอย่างมาให้ดูนะครับ อารมณ์ดี มีวินัย รักความสะอาด ตรงต่อเวลา กล้าแสดงออก ยิ้มแย้มแจ่มใส เชื่อมั่นในตนเอง ขยัน อดทน เฉลียวฉลาด ใจเย็น ซื่อสัตย์ ล้วนแล้วทั้งหมดเป็นจุดเด่นนะครับ ต่อไปนะครับ จุดด้อยนะครับ จุดด้อยก็คือลักษณะที่ไม่ดีนะครับของแต่ละคนนะครับ เป็นสิ่งที่เราไม่ชอบนะครับ และไม่ภาคภูมิใจนะครับ ควรนำมาปรับปรุงแก้ไขนะครับ อะไรบ้างนะครับ ก้าวร้าว ชอบพูดโกหก โกรธง่าย ซึมเศร้า ชอบอยู่คนเดียวนะครับ ไม่มีความมั่นใจ ขี้ฉา เฉยชา ขี้อาย ดื้อ ชอบแกล้งผู้อื่น ขี้เกียจนะครับ ทั้งหมดนี้ก็คือลักษณะจุดด้อยนะครับ โอเคนะครับ ต่อไป เป็นการบ้านนะครับให้นักเรียนนะครับ เขียนลักษณะจุดเด่นและจุดด้อยของนักเรียน ลงใส่ใบงานนะครับที่ครูเติ้ล ได้มอบให้ไปนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับครูเติ้ลก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ